สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ตอนเช้าๆครับ ห้าไร่ของเราครับ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวมาตีปลากัน อย่างนี้ยังงัดต่อ หาปลาไหลครับ ต้นไม้ออกก่อน ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วครับเหลืออีกหนึ่งไร่กับอีกสองงาน ใช้ระยะเวลาในการถมก็ <laughs> เกือบเดือนครับ มัวแต่ มีงานข้างนอกด้วยครับเล็กๆน้อยๆ อันนี้จะมาแต่งสระครับแล้วก็เอาดินส่วน ที่มัน เกินเกินไปถมอีก เละหมดแล้วไม้เขาอะ ปลาไหล น่าจะมีนะ ทำลายหมดเลยอะ โอ้จานลบอะ ตัดไม่ทันครับ โอ้ยปุงกีไหม เออ ตัดทันก็ทันเด้อ ตัดไม่ทันเราก็ทำลายครับ งัดตอออกด้วย แต่ต้องวิทน้ำออกก่อนครับเอาแมคโครนี่แหละวิทน้ำ แล้วก็ขุดครับ ปลาน่าจะหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ไม่เยอะ เรื่องทำลายต้องยกให้จันลบครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับเขาจะดันยังไงครับอุ้ย อุ้ยดันไปเลยอะ โอ้จานหักก่อนดีไหม เออ ต้องขุดแล้วครับ โอ้รากเขาเยอะนะ ต้นกฐินนรงค์ครับ เอ้ย น่าจะไปนะ อุ้ยเรียบร้อย โอ้ อ้ายงัดเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ ใช้แรง เยอะเหมือนกันนะ อ้าย รากยังไม่ขาดครับ ต้องใช้ระบบอุ้ม เอ้ยอุ้มลากมาก่อนได้ไหมลูกพี่ เดี๋ยวหาว่ารู้ว่ารู้กว่าคนขับอีก ขับเองไปอะไรประมาณนี้ จริงอุ้มลากมาแล้วก็ดันไปได้นะ อาจารย์ลบไม่เลือกที่จะทำครับ เลือกที่จะดัน ง่ายกว่า อ่ะเดี๋ยวคนมาตัดเองครับ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆดินสมองครับโซนนี้ครับ จิลึบ เออ ปลาไหลปลาไหล ดินโคลนครับ ดินโคลนก็เป็นหน้าดินนะเขาก็เอา ไว้ปลูกข้าวปลูกของได้ เดี๋ยวจะวิทน้ำออกครับ ไม่มีปลาไหลครับ เดี๋ยวดูกัน ปลาไหลลงเหลือไหม ไม่มีครับ เออ วิทน้ำจับปลาครับ แค่นี้ไม่ใช่อุปสรรค ไม่ต้องพึ่งสูบ ใช้ ปุงกีนี่แหละ แป๊บเดียวน่าจะแห้งนะ ลงทุนมาก <laughs> ลงทุนมากด้วย